สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ พบกันวันนี้วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พบกับการอัปเดตข่าวสารทุกๆวันเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆค่ะ จากทางธนาคารออมสินนะคะ มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ ท่านไหนที่ยังมีหนี้ค้างชำระกับทางธนาคารออมสินอยู่นะคะ ถ้าทางธนาคารออมสินได้ขยายเวลาพักชำระหนี้อัตโนมัติต่ออีก สาม เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยค่ะ รายละเอียดมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้เปิดเผยว่าทางธนาคารนะคะได้ออกมาตรการการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบด้วยการให้พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยแบบอัตโนมัตินะคะเป็นเวลา หก เดือนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะแต่ว่าเนื่องจากลูกค้านะคะและก็ประชาชนยังได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดที่เกิดขึ้นนะคะ ทางธนาคารออมสินจึงได้ออกมาตรการการช่วยเหลือโดยการขยายมาตรการการพักชำระหนี้อัตโนมัติต่อไปอีก สาม เดือนค่ะ โดยเริ่มนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ไม่ประสงค์นะคะที่จะพักชำระหนี้ต่อนะคะและอยากออกจากมาตรการการพักชำระหนี้สามารถเลือกแผนชำระหนี้ได้ สาม ทางค่ะ ลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์และสามารถเลือกแผนชำระหนี้ด้วยตัวเองที่แอปพลิเคชัน MyMo นะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายนจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยค่ะในส่วนของแผนการชำระหนี้ทั้ง สาม รูปแบบนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แผนที่ หนึ่ง ค่ะ พักชำระเงินต้น ชำระเฉพาะดอกเบี้ยทั้งจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากเงินงวดต่อเดือนตามเงื่อนไขในสัญญาเงินกู้ หรือสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เดิมค่ะ แผนที่สองนะคะ ชำระดอกเบี้ยปกติทั้งจำนวนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเงินต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แผนที่สาม ชำระงวดนะคะ ต่อเดือนตามเงื่อนไขในสัญญาเงินกู้ หรือสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เดิมเมื่อแจ้งแผนการชำระหนี้ผ่านไมโมแล้วจะมีผลในวันถัดไปทันทีค่ะ ในกรณีที่ลูกค้ามีสัญญาเงินกู้มากกว่าหนึ่งรายนะคะ จะต้องให้ผู้กู้หลักที่มีชื่อเป็นผู้กู้ลำดับแรกในสัญญาเงินกู้นะคะ เป็นผู้มีสิทธิ์แจ้งความประสงค์ออกจากมาตรการผ่านไมโมเท่านั้นค่ะ ส่วนลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการการจดทะเบียนนิติบุคคล ให้ไปดำเนินการแจ้งความประสงค์ที่สาขาเจ้าของบัญชีค่ะแจ้งความประสงค์ออกจากมาตรการการพักชำระหนี้ในระยะแรก สามารถดำเนินการผ่านไมโมเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่จะขอออกจากมาตรการการพักชำระหนี้ ต้องปรับปรุงอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo เป็นรูปแบบล่าสุดเวอร์ชัน หนึ่ หนึ่งจุดสามสี่จุดศูนย์ นะคะ เพื่อให้สามารถเข้าสู่มาตรการและทางเลือกพักชำระหนี้ได้ค่ะ ก็เป็นการอัปเดตข่าวประชาสัมพันธ์จากทางธนาคารออมสินนะคะ ที่ขยายมาตรการการช่วยเหลือลูกค้าของทางธนาคาร มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ หากท่านไหนนะคะมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ของทางธนาคารค่ะ ที่เบอร์โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ หรือจะไปติดต่อสอบถามได้ที่ทางธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านท่านได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกกำลังใจเลยค่ะ ที่คอยติดตามและก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะ ถ้าทางช่องทำไม่ดีหรือผิดพลาดประการใด ทางช่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะคำพูดใดที่ไม่สุภาพก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทางช่องแค่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเท่านั้นเองค่ะ ครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตนั้นฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆคลิปใหม่ๆที่นำมาเสนอในทุกๆวันเลยค่ะ ทางช่องนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลย ผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ